สวัสดีครับพบกับผมเซลอันครับพี่ๆวันนี้น้องมาแนะนำนะครับรถกระบะ Prerunner นะครับ 2.4 ในรุ่น Mid นะครับ Prerunner ปี 2021 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 9,996 นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดเลยนะครับ แจ้งก่อนเลยราคาอยู่ที่ 579,000 นะครับเป็นรุ่น Mid นะพี่ๆนะเป็นตัวกลางรองท็อปนั่นเองนะครับมากับไฟด้านบนนี่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่าง นะครับโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนรับประกันนะครับแผ่นเพจอะไรเดิมปกตินะครับนี่ ส่วนฝากระโปรงนะครับมีการแกะไปแก้งานหนึ่งครั้งนะครับ ในการที่เป็นหินกระเด็นนั่นเองนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ซ้ายขวาเดิมๆพี่ๆ โอ้โหสวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ นี่เช็คให้เลยใหม่ๆนะครับโอ้โห ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ราคาคันนี้ซื้อเข้ามานะพี่ๆนะ799,000 ยังไม่รวมอย่างอื่นนะครับ ค่าตกแต่งอุปกรณ์นะครับ คันนี้เราขายอยู่ 579,000 นะครับด้านยางนะครับมากับแม็กนะครับแม็กมากับรถเลยนะครับยางปี 2024 นะครับนี่ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ใครสนใจโทรด่วนได้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟเลนนี่ ใครไม่ใช้บอกนะครับ เดี๋ยวถอดให้นะครับ แต่ถ้าใครใช้ก็เอาไปได้เลยนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ ด้านคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะครับกุญแจ2ดอกนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนี่เลขไมล์พี่ๆดู 9,996 นะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับโอ้โห สวยงามมากๆพี่ๆเบาะด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ คู่มือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ นี่ มาดูด้านหลังนะครับ โครงสร้างสวยๆเลยนะครับรถยังใหม่อยู่เลยนะพี่ๆนะ ลูกค้าใช้งานน้อยนะครับคันนี้ เป็นลูกค้าเอกชนนะครับ แม็กไลเนอร์สวยๆเลย ด้านหลังไม่มีชนหนักนะครับ เดี๋ยวน็อตเดิมๆนะครับ ใครสนใจโทรด่วนได้เลยนะครับคันนี้ซื้อสดไม่บวก VAT นะครับ มีค่าโอนเพิ่มเติม 3,000 บาทนะครับ หรือใครว่างสะดวกนะครับ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ วันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ ผมเซลอันยินดีบริการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ